นี่ครับโอ้ มันจะสูง
ครับคู่เอกวันนี้ครับ
คู่เอกครับได้ดูกันแล้วอ่ะ
จะสูงยาวกว่ากัน ไม่เยอะนะ
โอเคครับผม
ได้หนา
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวตัดสิน
เทพทักษิณสูงเท่าไหร่วะ
โอเคเลยอ่ะ กล้องอยู่ไหน นี่ไปอยู่กลางเลยนี่
มีวาจาตรงวาจาไม่สุภาพขอโทษด้วยนะครับ
แนะนำตัวกับแฟนทางหมันมวยทางบ้านเลย
เทพทักษิณ Sor phattanachaiครับ
วันนี้เราเจอกับเพชรทวี เราไม่เคยเจอกันดิ
ไม่เคย
วันนี้เราร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย
ซ้อมอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวกินอย่างเดียวเลย
ซ้อมที่ควนยังอำเภอจังหวัดสงขลา
อ๋อก็อยู่ที่ใต้เลยเนาะ
ครับ
อยู่ที่ค่ายเราเอง
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อม
ก็มีเพชรจานนท์มีเสือดามแล้วก็มีกำใจครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
อายุ 21 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
182
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
58ครึ่ง
เราเป็นสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอเทพศิลป์
ครับ
เคยเจอยัง
ยังไม่เคย
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
พี่เขาเป็นมวยบู๊ดุดันมวยเข่า
ล่าสุด
ในเหนียวแน่น
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ มาสู้เขากับพี่
ไปคือไปตามสไตล์นะ ไม่มีถอย เดินชนเลย
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดก่อนปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้กับใคร
ต่อยไว้กับพี่9,000 ล้านพีเคเลยนะครับ
ที่ไหนที่
ที่ราชดำเนิน
เป็นไง
ก็ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
นั้นเวท119
แล้ววันนี้
วันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมา
อ๋อก็คือสูงขึ้น
เอาเป็นคนจังหวัด
แล้วเมื่อกี้สอบแล้วน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่นิดหน่อยครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยววิ่งปุ๊บเดียวก็ลงละ
ใช่ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดสงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวสงขลา FC เพชรทวี ทีมสบมช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้
เต็มที่
เกินร้อยครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายไปน้องได้ดำรถแล้ว
ลด1 ปอนด์ครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็โหมาเช้าเลย คนนี้มาก่อนเพื่อนนะฮะ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเทพทักษิณ Sor phattanachaiครับผม
เทพทักษิณสอสอนสิงห์
ครับผม
ครับผมวันนี้เจอกับเพชรทวี
ครับ
เคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย แต่เลทเราคิดว่าไง ถ้าส่วนตัว
ก็กระดูกมวยก็ดีกว่าอยู่แล้วน่าจะเป็นต่อ
3-2
ครับ
นะอันนี้ 3-2 นี่คือยังไม่แน่นอน
ใช่ครับ
เห็นเปิดออกมาก่อน
ก็
อาจจะต้องดูชั่งน้ำหนักวันนี้แหละ
ครับ
เราเป็นไงน้ำหนัก
ก็ตอนนี้น่าจะมาพอดีครับ
คิดว่า
คิดว่าพอดี
พอดี น่าจะไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่
ไฟต์ฟอร์มก่อนหน้านี้เป็นไงบ้าง
ก็
ฟอร์มหลัง
มีสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนน ไอ้ อะไรวะ เนี่ยแล้วก็มาไอ้ไฟต์ล่าสุดมาเสมอกับจัดปล่อยเนี่ย
เสมอฉัตรพลอยรายการ
เชฟบุญธรรม
เชฟบุญธรรมล่าสุดเลย
ครับ
ครับผม แล้วก็หลังจากวันนั้นก็หยุด ยาว
หยุดประมาณ2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือน
ครับ
ฟิตซ้อมไฟต์นี้ฟิตซ้อมนานแค่ไหน
เดือนกว่าครับผม
เดือนกว่าเราซ้อมที่เดิมไหม
ที่เดิม
ที่ไหน
ของอาจารย์สุรักษ์เสียงเหรอเดชรัตน์ครับ
อืม ครับผม เราเป็นไงดูเกมการชกเข้ามาบ้างไหม
ก็ดูครับก็
เขา
มวยเก่าเนี่ยมีศอกครับ
เขาก็เป็นมวยเข่า
แต่มีศอกครับ
มีศอกเสริม
ใช่ครับ
ของเรานี่ถือว่าเป็นมวยดังในชื่อเสียงนะ
ก็
เออคนก็ไม่น่าจะถามว่าเป็นมวยอะไร
ครับ
โอเคฝาก FC ติดตามหน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากกับซีทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ